มั่งเหรอคะ
ฮะ
จับจับปล่อยปล่อยมันอยู่แบบเนี้ยแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุดีกว่าอ๋อหรือถ้าไม่อย่างนั้นก็แปลว่าถ้าเกิดสมมติแก้ไขปัญหาต้นเหตุปั๊บเดี๋ยวที่เหลือว่าง
อืม
ครับ
ใช่ไหมพี่เดี๋ยวจะไม่มีอะไรทำใช่ไหมคะ
อืม
ตกใจที่สี่
อ่ะ
บ้านวินนะ
คฤหาสน์
เห็นว่าเห็นบ้านวินป่ะ
เออ
แก๊งทวงหนี้บ้านพี่แม่งโคตรใหญ่เลย
เอา แก๊งทวงหนี้
เออ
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 ดูดิความเจริญ
เสียภาษีเปล่า
อ่ะ
เสียอะไรล่ะวิ
เออ
นี่ส่วนทำงานทำงานมีเงินเดือน
ทวง โอ้
เออ
ลูกหนู
<chuckles>
ห้องเท่านี้สามสิบตารางเมตร
อืม
เจริญพร ฮะ
อ่ะคาดหวังนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าไอ้แก๊งทวงหนี้ถ้ามันใช้วิธีการโหดๆแบบนี้กับคนเป็นลูกหนี้
ครับ
บางคนเขาก็ใจบางไม่ไหวเหมือนกันนะอย่างครอบครัวเนี้ยน่าเห็นใจคุณผู้ชมมีคุณพ่ออยู่ท่านหนึ่งไม่มีใครอยากเป็นหรอกคะเนี่ยถ้าเกิดว่าชีวิตมันไม่แร้นแค้นขนาดนั้นเขาไม่เดินทางเข้าไปในวังวนที่มันทำให้ตัวเองต้องตกเป็นหนี้แล้วก็ต้องใช้ดอกเบี้ยวนไปวนมาแต่ว่าด้วยชีวิตทางเลือกมันน้อยค่ะไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาประกอบกับปัญหาครอบครัวโดนทวงก็เครียดเมียเลิกก็เครียดตัดสินใจลาโลกไม่อยากเครียดอีกแล้วเขียนจดหมายลาตายทิ้งไว้แล้วไม่ได้ตายแค่คนเดียวถ้าพี่ลองนึกภาพว่าคนที่เจ็บอ่ะเป็น
ครับ มึงเก่งใส่หัวเลยไหม คุณบ้าเปล่า
เออ
น้องเป็นหลานเนี่ยน้องชายแท้ๆคลานตามกันมาโดนกระทืบปางตายขนาดเนี้ย
อ่า
อืม
จะเป็นแค่ทำร้ายร่างกายไหมคะแล้วมันเหยียบเอาแต่หัว
ครับ
แล้วเดินก็ไม่เป๋นะคุณดูคุณดูมันเดินถอยหลังดิเห็นปะ
อืม
เดินวนไปวนมาไหนคือบอกว่าเมาแล้วจำไม่ได้
แสดงว่าตำรวจเชื่อคนง่ายเหมือนพี่ต้น
<chuckles>
เชิญฮะ
เออ
กองที่ห้าฟอนที่ห้ารับประทานด้วยกัน
ครับ
โอ้ย
ฮะเหตุจังหวัดอะไรเนี่ย
อืมที่อุดรธานี
อุทัยอะ อุดร
อุดรนะ
เออ
ตำรวจอุดรอย่าให้ประชาชนรู้สึกว่าเช้านี้
ครับ
ตำรวจเสิร์ฟหญ้าให้พวกเรากินกันอีกแล้วกินข้าวค่ะ
อืม
อย่ากินเยอะฮะท้องก็จะอืด
เออถ้าไม่อย่างนั้น เออร้านร้านป้าอ้วนเขามีกะเพราหญ้าไหม
<chuckles>
ไม่มี
กะเพราหญ้าไข่ดาวหน่อย
ไม่มี และพี่
อันนี้เฉพาะบุคคล
พี่ต้นกินเข้าไปพักไว้กระเพาะที่สี่ก็ยังไม่ย่อย
ไม่ย่อย
ลำไส้มันจะพันกันนะพี่ต้น
กินทุกวัน
กินหญ้าเยอะๆ
เออ
ก็เราต้องเชื่อข่าวเนี่ยแต่ละข่าวแต่ละข่าวเป็นแบบนี้จริงๆ
อ่ะ
ครับ
ขยับมาต่อที่หน้าจอทีวีฮะเหตุการณ์นี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีไอโหดเหมือนกันชื่อว่าไอวินไอวินเนี่ยเป็นแก๊งทมิฬแก๊งเงินกู้ทมิฬโหดขนาดไหนวันมันเป็นหัวหน้ามันต้องมีวิธีปกครองลูกน้องแบบถอยปกครองลูกน้องแบบถอยมึงต่อยกัน
อืม
ฝึกฝึกสมรรถภาพร่างกายมึงต่อยกันหากมึงไม่ต่อยกูจะเอาปืนยิงมึงสุดท้ายลูกน้องต้องต่อยกันแล้วคนไหนแพ้กูจะกระทืบมึงซ้ำอีกทีนี่คือวิถีปกครองของแก๊งทมิฬเงินกู้สุราษฎร์ธานี
อืม
ไม่ให้ค่ะเขาบอกว่าเขารักลูกของเขามากเพราะฉะนั้นการตัดสินใจจบชีวิตของเขาเขาก็จะเอาลูกเขาไปด้วย
ครับ
เศร้าเลย
อืม เจอแบบนี้ก็เศร้าเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าอยากจะชวนคุณผู้ชมสลับอารมณ์นิดหนึ่งนะครับ อยากจะชวนไปเที่ยวนิทรรศการใหญ่ระดับโลกหน่อยนะไอคอนสยามเขาเตรียมปักหมุดแล้วนะครับ
ค่ะ
เพื่อจะขึ้นแท่นศูนย์กลางด้านศิลปะวัฒนธรรมระดับโลกครับ ยิ่งใหญ่อลังการสมศักดิ์ศรีเออคือ location ก็ดี งานแต่ละงานจัดยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ ไอคอนสยามเสริมความแข็งแกร่ง ยกระดับผลงานศิลปะและวัฒนธรรมไทย สู่เวทีโลก ปักหมุดพื้นที่ไอคอนสยาม Art and Culture ส่งเสริมผลงานศิลปินไทยและต่างประเทศนะครับ พร้อมกับรองรับการจัดงานศิลปะวัฒนธรรม มาตรฐานระดับโลกที่คนรัก art ต้องไปเยือนเลยนะ บอกเลยว่าไม่เบื่อแน่นอนนะครับ เพราะว่าไอคอนสยามนั้นเปิดพื้นที่ให้ทุกคนเข้าถึงงานศิลปะทั้งจากศิลปินไทยและต่างประเทศได้ทุกวันเลย ตอกย้ำแนวคิดนำสิ่งที่ดีที่สุดของไทยมาบรรจบกับสิ่งที่ดีที่สุดของโลก ล่าสุดจับมือกับองค์กรพันธมิตรนำไฮไลท์ผลงานศิลปะชั้นเลิศสุด Exclusive หาชมได้ยากครับ มาสร้างประสบการณ์เหนือความคาดหมายให้ลูกค้าชื่นชมตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่ว่าจะไปวันไหน ไม่ว่าจะไปเดือนไหนตลอดทั้งปีเจอของดีไม่ซ้ำแน่นอนนะครับ ยกตัวอย่างเทศกาลศิลปะกรุงเทพ Bangkok Art Festival สองพันยี่สิบสี่ นิทรรศการแสดงผลงานศิลปะดิจิทัล Immersive ระดับโลก Da Vinci Alive Bangkok ครับ นิทรรศการประติมากรรมที่สร้างขึ้นจากศิลปะไทยโบราณ ช่างสิบหมู่ วัฒนธรรมสร้างสรรค์ศรัทธาสร้างศิลป์ นิทรรศการแสดงผลงานจากนักศึกษาเก่าคณะจิตรกรรม ประติมากรรมและภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ศิษย์เก่าสุดยอดฝีมือของเมืองไทยมากกว่า แปดสิบ ท่านนะครับ ในงาน Across the Centuries ข้ามศตวรรษ นิทรรศนศิลปะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ และนิทรรศการผสมผสานศิลปะกับความบันเทิง Artscape เห็นไหม แต่ละงานนะ โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆนะครับ นอกจากนี้ไอคอนสยามยังได้ร่วมกับพันธมิตรอีกมากมายนะครับ จัดนิทรรศการแสดงงานศิลปะให้ทุกคนได้เข้าชมงานกันอย่างต่อเนื่อง ยกตัวอย่างนิทรรศการ Car Venture ครั้งแรกเลยนะครับ ของการจัดแสดงนิทรรศการรถคลาสสิก จับคู่กับ
ว้าว
character art toy สุดน่ารักฮะ อยากจะดูเขาจะผสมผสานกันยังไง แวะไปไอคอนสยามนะครับโดยล่าสุดนั้นไอคอนสยามพร้อมเปิดแล้วให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ และดื่มด่ำกับงานศิลปะที่น่าหลงไหลในพื้นที่ต่างๆได้ตลอดทั้งปีณไอคอนสยาม
อุ้ย
Art and Culture ครับ
เริ่มแล้ววันนี้เลยปะ
เริ่มตลอดทั้งปีเลย
อุ้ยพี่บอล ไปกันแล้วเดี๋ยวเราแวะเช็คอินงานกาแฟของเมื่อวาน
เอ้
โอ้สอง
ด้วย
ยเขาจัดที่เดียวกัน
งานเลย
เออที่เดียวกันเลยโอ้โหพี่ต้นแล้วไอคอนสยามร้านของกินเยอะมาก
เลย อืม
ต้องไปให้ครบทุกงาน
ไปไหมล่ะ
เออ
ได้เลย
เดี๋ยวเอางี้ถ้าพี่ต้นไม่สะดวกไป
อืม
ฝากตังไปก็ได้
เออ แค่นั้นแหละไม่ยากเลย
น้องกินให้
มันยากเกินไป
เหรอ
เดี๋ยวไปเองดีกว่า
<laughs> เออไปเองไปสแกนจ่ายเองเนาะ
ใช่
ค่ะ
อืม
อืมพักกันครู่เดียวนะครับ และช่วงหน้าห้ามพลาดเป็นอันขาดฮะหมอปลาอยู่ที่ไหน เชิญที่หน้าจอทีวี แล้วเชิญไปที่ประจวบคีรีขันธ์ด่วนเลยฮะ
เป็นไรอ่ะ
หมอปลาช่วยไปหาป้าหน่อยป้าอะไร ป้ากบ
อืม
ป้ากบเนี่ยพบว่าผีสิงเข้าผีสิงออกสิงไปสิงมา หลังจากที่ป้าไปรับขันและป้าจะประกาศเอกราชกูไม่เอาขันแล้วจากนั้นเนี่ยผีอาละวาดสิงตลอดเวลาหมอปลาช่วยด้วย
เอ้า
ไม่ไม่สงสารกูเยอะ
สงสารแล้วจะไล่มึงไปอ่ะมันสิงร่างแม่จะ
So what is the next big thing? Well, Galaxy believes the next big thing is you.
Me?
Yes! Because of the power of Galaxy A I, you'll open up so many possibilities. The next big thing is you.
การที่คุณใส่ใจลงมือทำเพื่อตัวคุณเอง และดื่มเมจิไฮโปรตีน นั่นแหละใช่แล้ว โปรตีนสูง ยี่สิบแปด กรัม ไม่เติมน้ำตาลทราย ไขมันต่ำ เมจิไฮโปรตีน สนับสนุนให้ทุกคนใส่ใจตัวเอง ใหม่รสกาแฟ
จะอยู่ที่ไหนผิวก็โดนทำร้าย ช่วยปกป้องผิวไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนด้วย ใหม่วาสลีนเซรั่มกันแดด ห้า มิติ ช่วยปกป้องผิวจากทั้ง ห้า ปัจจัยร้าย ผิวดูใสไกลจุดให้คุณออกไปสนุกให้สุดอย่างมั่นใจ สูตรใหม่บางเบากว่าเดิม
โอ้เยอะได้อีก
เล่เพิ่มปริมาณ
เยอะขึ้นจุใจคุ้มเกิน เพิ่มมาเยอะก็จ่อยได้อีกเยอะเลย เพิ่มปริมาณเยอะขึ้นจุใจ ราคาเดิมไปซื้อเลย
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่งเม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
หมูหมดแล้ว
แซลมอนก็หมด
โจทย์ด่วน จบที่ Lotus ช็อปออนไลน์ นี่ก็โจทย์ด่วน ส่งทันที ฟรี ไม่มีขั้นต่ำ โจทย์หนัก ส่งวันถัดไป ส่งฟรี ไม่มีขั้นต่ำ โหลดแอปพร้อมล็อกอิน My Lotus ฟรีคูปองรวม หกร้อย บาท ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
โอเค เลิกกอง
ดีค่ะดี Energy Energy นั่นเลยค่ะ
vivo วี สามสิบ วี สามสิบ Pro ห้า จี Co-engineered with Science อย่างโปร
ใหม่พิซซ่าไส้กรอกยั่วนัวเบคอน
กับขอบไส้กรอกชีสฉ่ำที่เดอะพิซซ่าคอมพานี สิบเอ็ด สิบสอง
ถึง สิบเจ็ด เมษายนนี้
ปรับให้มีแต่ความสุขลอยในอากาศด้วย Wireless Control System Heavy Jet Team ทีมงานบริการระดับมืออาชีพ เปิดทนได้ทั้งวัน ฟอกอากาศบริสุทธิ์ Mitsubishi Heavy Duty เชี่ยวชาญมากกว่าปรับอากาศ
ปวดหัวเบลล่าพารา ปวดประจำเดือนเบลล่าพารา ปวดหลังเบลล่าพารา ปวดฟัน ปวดข้อ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดเมื่อยจากไข้หวัด
เบลล่าพาราลดไข้บรรเทาอาการปวดทั้งเจ็ด
ปวดเมื่อไหร่เบลล่าพารายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โสมโอทีดี ดีดิ เพราะเขามี zinc มี L-carnitine มีวิตามิน บี สอง บี สาม บี หก และ บี สิบสอง
และมีโสมสกัด
โสมโอทีขวดใหญ่แค่สิบบาท แชมพูผู้ชายยอดขายอันดับหนึ่งที่ชาร์จพลังแกร่งขึ้นกว่าเดิม Clear Men สูตรใหม่ พลังช่วยขจัดรังแคขั้นสุดพร้อม Power Factor สยบได้ครบทั้งรังแค ความคันและความมัน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแคด้วย Clear Men สูตรใหม่
รวมญาติตั้ง ยี่สิบ คนต้องราดหน้าธัญพืชฝีมือแม่
เราเลือกได้ที่จะใส่ใจตัวเอง ขอแนะนำ Ensure Go Plant Based คัดสรรจากโปรตีนพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ พินัว ข้าว ถั่วเหลือง พร้อม เอช เอ็ม บี Ensure Go Plant Based ทางเลือกใหม่ที่ต้องลอง
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ทีแรกก็ไม่เชื่อนะครับ ใช้นิดเดียวปากจะสะอาดได้ยังไง แต่พอได้ใช้เทพไทย รู้สึกได้เลยว่าปากสะอาดมาก ฟองก็เยอะ ไม่เคยใช้อะไรครั้งแรก แล้วรู้สึกได้แบบนี้มาก่อนเลยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ชอบเทพไทยมาก ใช้กันทั้งบ้านเลยครับ
เพราะรักตัวเอง ด้าเลือก Farmhouse ขนมปังโฮลวีตมีโปรตีน ไม่มีคอเลสเตอรอล ประโยชน์เต็มๆทุกแผ่น รักตัวเองเหมือนด้า รัก Farmhouse โฮลวีต
Air Carrier Copper ทนด้วยคอยทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ ทนด้วยระบบป้องกันไฟตกอัจฉริยะ ทนจนกล้าเพิ่มการดูแลฟรี สาม ปีเต็ม Carrier Copper ทนทานดูแลนานกว่าเดิม
Carrier คนเรามีความชอบที่แตกต่าง ส่วนผมหลงไหลในสีดำ ถ้าเป็นกาแฟดำต้องซุปเปอร์คลาสสิก กลมกล่อมลงตัว ดำแบบ Super Rich Espresso ถึงใจสายเข้ม ดื่มดำอย่างดื่มดำ ต้องซุปเปอร์กาแฟดำ
ทำผมทุกวันผมเลยเสียวนๆไป
แต่ย่าว่าไม่ เพราะย่าใช้แพนทีน สูตรผสานไมโครโฟวิตามิน ให้ผมเงาสวยมีน้ำหนัก ผมแพนทีน สวยได้ไม่หงอโชค
ฟันโอหกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะ ฟันโอถูกใจปะละอร่อยฟินนะจ๊ะหกชิ้นคุ้มนะ ฟันโอ ฟันโอ อร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริงหกชิ้น
ร้อนนี้แจกทอง ซื้อ Air Carrier X Inverter Plus รับทองเลยไม่ต้องลุ้น ถึง สิบห้า เมษายนนี้
Carrier
คราบดุตัวพ่อ คราบดื้อตัวลูก
ต้องเจอพลังซักสะอาดตัวแม่ พาวซุปเปอร์
ให้ผ้าขาวขาวสะอาด หอมปังระดับซุปเปอร์ พลังซักตัวแม่ต้องเผาซุปเปอร์ ร้อนนี้แจกทอง ซื้อ Air Carrier X Inverter Plus รับทองเลยไม่ต้องลุ้น ถึง สิบห้า เมษายนนี้
Carrier
ใหม่พิซซ่าไส้กรอกยั่วนัวเบคอน
กับขอบไส้กรอกชีสฉ่ำที่เดอะพิซซ่าคอมพานี สิบเอ็ด สิบสอง
ถึง สิบเจ็ด เมษายนนี้
New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะ
สนับสนุนโดย นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว ลูกชิ้นเรือสามรำ เขียนไม่ผิดแต่ผิดที่ไม่ได้ลอง อามาโดโกคอลลาเจน ทนด้วยคอยทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ Carrier Copper ทนทานดูแลนานกว่าเดิม
แปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีหน้าจอทีวีฮะเหตุการณ์นี้ความเมาเป็นเหตุสังเกตได้เลยเมาได้ที่สองหนุ่มอุทัยธานีเมาได้ที่แล้วอยากมีเรื่องพอ
ครับ
อ่ะ
อืม
อยากมีเรื่องก็ต่อยกันต่อยกันแหลกแต่แปลกไม่มีผู้ชนะจากนั้นมาหนึ่งในสองก็เลยกลับบ้านไปหาปืนง่ายเอาปืนกลับมาซัดไปหมดโม่คราวนี้แหละครับมีเรื่องทันทีครับ
อ้าว
สภาพเห็นอยู่นี้ล้อมอะไรนะ yellow line คนจะมีเรื่องแต่สุดท้ายได้เรื่องและอาจจะได้เจอยมบาลอีกต่างหากฮะ
อืม
ปืนหาง่ายเหรอครับใช่ใช่ครับ
หาง่ายค่ะ
ก็มีกันทั่วบ้านทั่ว
ตอบเลยครับ
เออ
เมือง
ขอบคุณครับ
ทำไมใครๆก็หาได้นะคุณผู้ชม
อืม
อีกหนึ่งคนที่ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรขึ้นมาร้องหาอยากเจอนั่นก็คือหมอปลาอยากจะให้มาช่วยเคสนี้หน่อยค่ะลูกชายบอกหมอปลาหมอปลามาช่วยแม่กบผมหน่อย
ไม่ไม่สงสารกูเยอะ
เปิดเปิดเปลือกตาฉันขึ้นอีกหน่อยได้ไหม
โอ้ยมีทั่วประเทศเป็นแบบนั้นหมดแต่ที่นี่ปู่ง่วง
เออ <laughs> มีคนบอกว่าถ้าเกิดไปสักการะเนี่ย แล้วเราเอากาแฟไปถวายท่าน จะบาปไหม
ขำจะบาปไหมก่อนเมื่อกี้
ถือว่าไอ้นี่บาปที่สุดเลย
<laughs> เออ แต่มีคนบอกว่าเอาไว้แบบนี้แหละ
โอ้
แปลก แต่ดูไปแล้วองค์ปู่ก็น่าเอ็นดู
ก็น่าไปไหว้แปลกดี
เออน่าเอ็นดู
ฮะ
ก็ถือว่าเป็นเป็นสัญลักษณ์แลนด์มาร์คที่พี่ต้นบอกไม่งั้นมันจะเหมือนกันไปทุกที่
แลนด์มาร์กนะ ใช่
อืม
อีกเรื่องหนึ่งถ้ายังมีเวลาผมขอประมาณสักสามสิบวินาทีเหตุการณ์นี้เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของความเชื่อเหมือนกันฮะเราจะเคยได้ยินว่าเจ้าหนี้โหด
ครับ อืม
แต่รอบนี้เจ้าหนี้หด
อ้าว
หนี้หายไปหดมาหมดเลยฮะจนกระทั่งเจ๊อ้อยเจ๊อ้อยเนี่ยคือเจ้าหนี้หดเพราะว่าลูกหนี้โคตรแสบเลย
ครับ
ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายมีอะไรเปล่าปะเจ๊อ้อยเลยบอกมีมีอะไรเอาพานปะพี่
เอา
พี่ครับ
ขอเถอะครับขอเงินคืน
ขอเถอะครับ ใช้หนี้เจ๊อ้อยเถอะนี่คือมิติใหม่ของเจ้าหนี้หด หดสุดท้ายแล้วต้องสร้างมิติใหม่ขอเถอะจ้าลูกหนี้จ๋าใช้หนี้แสนห้ากลับมาเถอะ
อืม โอ้โฮ เออ บางทีเจ้าหนี้ก็เครียดเหมือนกัน
น่าเห็นใจ
ไม่แล้วเวลาที่จะเอาเงินเขาท่าเดียวกันเหมือนกัน
เหมือนกัน
คลานเข่าไปหาเขาเลยเอาเงินเขามา
แล้วตอนนี้ก็กลางปีกเลยทำไมเศรษฐาสั่งนะมีอะไรป่ะไม่กล้าเลย
อ๋อเออ หวังว่าเขาจะช่วยไง
เอ
เออ
อ
เจ้าหนี้ไม่กล้าทวงนะครับอ่ะ
ฮะ
ถามคุณผู้ชมเอาไว้ใน สามสิบสี่ เอช ดี Application เกี่ยวกับวาระแห่งชาติวันกระเทยผ่านศึกนี่แหละกระเทยปิน
ฮะ
เปิดฉากกระทืบหยามหมิ่นพี่กระเทยไทย โอ้โห คุณผู้ชมเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์บอก
สาดสีมาเลย
ใส่หัวกลับบ้านเธอไป
ครับ
เออ ขอบคุณทุกความเห็นนะครับ
ค่ะช่วงนี้อยากจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูบทบาทของศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์หรือว่า ทีเซล ค่ะที่ช่วยผลักดันงานวิจัยและพัฒนาด้านการแพทย์และสุขภาพของประเทศไทยกันค่ะ
คือในช่วงเวลานี้นะคะ ทีเซลมุ่งโฟกัสในการที่จะช่วยเหลือผู้เปราะบาง โดยเฉพาะกลุ่มผู้เปราะบางทางด้านของที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ไปจนถึงกลุ่มของผู้สูงวัย หัวใจสำคัญที่สุดของ ทีเซลเราต้องยกระดับผู้ประกอบการ อุตสาหกรรมทางด้าน life science ที่อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า medical device นะคะ เราได้มีการสนับสนุนผู้ประกอบการนะคะ และนวัตกรรมนี้ให้สามารถนำส่งไปถึงมือผู้ใช้ได้อย่างแท้จริงเลยนะคะ อาทิเช่นเท้าเทียม dynamic นะคะ แล้วก็ถุงทวารเทียมนะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของรากฟันเทียมที่ผู้กลุ่มผู้สูงวัยเนี่ยเราได้ช่วยสนับสนุนขับเคลื่อนในการพัฒนากลไกร่วมกับสปสชนะคะ แล้วพยายามจะผลักดันให้ใช้ในระดับโรงพยาบาลทั่วประเทศไทยนะคะ อันนั้นคือตัวอย่างสำคัญที่ในปัจจุบันนี้ ทีเซลเนี่ยให้การสนับสนุนผู้ประกอบการไทยอย่างแท้จริงค่ะ หน้าที่และบทบาทสำคัญของ ทีเซลที่เรากำลังจะโฟกัสและเราจะมุ่งเป้าไปเนี่ยก็คือเราจะช่วยเขาให้ speed up ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ ให้เขาสามารถมาใช้ประโยชน์ใน Data Tanker ของ ทีเซล เมื่อเรามี Data ตรงนี้แล้วมาใช้บริการของเราแล้วเนี่ย speed up ของท่านเนี่ยจะลดได้ถึงครึ่งหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ทันต่อการใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ หากท่านผู้ประกอบการหรือน้องๆในสตาร์ทอัพทั้งหลายนะคะ ต้องการได้รับการสนับสนุนจาก ทีเซลนะคะ ให้ท่านเดินเข้ามานะคะ walk in เข้ามาได้เลยนะคะ เราพร้อมนะคะ เรามีน้องๆเจ้าหน้าที่นะคะ ที่มีศักยภาพและมีความสามารถที่จะให้คำปรึกษาท่านในทุกมิติเลยค่ะ ของอุตสาหกรรมหรือผลิตภัณฑ์ที่ท่านต้องการที่จะนำไปจำหน่ายนะคะ เรายินดีให้ความช่วยเหลือค่ะ
โอ้ได้ยินแบบนี้สตาร์ทอัพใหม่ใจฟูเลยนะ
มีคนช่วย
มีหน่วยงานที่พร้อมจะ support ค่ะ
ตัวช่วยเต็มไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชมส่วนเราก็ต้องมีตัวช่วยเหมือนกันนะเพราะบางทีเนี่ยมือถือเครื่องเก่ามันเก่าเกินไป
อืม บอกตัวเองนะ
<laughs> จะไปถอยเครื่องใหม่บางทีก็แบบแหมมันก็เหลือเกินนะราคาสูงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นนี้ได้สเปคใหญ่ๆแต่ราคารับประกันเอื้อมถึงแน่นอนครับ
พี่บอลควรจะเปลี่ยนมือถือใหม่ได้แล้วนะ
ทำไมอ่ะมันยังใช้ได้อยู่เลย
ไม่น่าถามนะ
<laughs> เออนะครับได้เลิกแล้วนะครับคุณผู้ชมเปลี่ยนกันได้เลยไม่ต้องคิดมากนะครับอ่ะหมดเวลาลงแล้ววันนี้เดี๋ยวเราส่งท้ายพาไปดูน้องๆน่ารักกันหน่อยพี่กิ้งจระเข้น้ำจืด
ไหนอ่ะ โอ้
<laughs> ตัวเล็กตัวใหญ่
พี่ต้นสะเดาะเคราะห์เนี่ยให้อาหารจระเข้อะ
ช่วงนี้ไม่ว่างเลย
ไม่ได้มาแค่ตัวเดียวนะถ้าเกิดสังเกตดูดีๆน้องอยู่รวมกันเป็น family
ใช่เหรอ
เฮ้ยหุ่น
ฮะ
ไทยเหรอ
จระเข้ไทย
เหรอ
ที่เห็นอยู่นี้
ตัวกระโดดได้ด้วยเหรอ
กระโดดได้สิเวลาเขาหิวพี่ต้นลองกระโดดไปสิเขากระโดดเป็นเพื่อน
ไหนอ่ะ
โอ้ยจะไม่ได้กระโดด
โอ้
เออ
ออกมาดิ
จุดนี้คือเขตห้ามล่าสัตว์นะครับ
วิ อันนี้น่ารักตัวจิ๋ว
น่ารักจริงใครอยากดูแบบนี้อยู่บึงบรเพชร
น่ารักอีก
อ๋
อ้าวเหรอ
เออจังหวัดนครสวรรค์นะครับแวะไปกันได้เลยนะครับอาชมภาพน้องๆพร้อมกันส่วนวันนี้เราสามคนลาไปก่อนพรุ่งนี้กลับมาเจอกันเวลาเดิมสวัสดีครับ
อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ